สวัสดีค่ะ รายการเที่ยวไปกับชาว ที ทู เค ในวันนี้นะคะ ทางรายการของเราก็ได้พาเพื่อนๆนะคะ มาชมภาพบรรยากาศงานเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะก็มีการจัดนิทรรศการและซุ้มมากมายเลยทีเดียว และนักเรียนเทศบาลสองคลองจิหลาดของเราก็ได้มารวมมาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าในซุ้มและนิทรรศการต่างๆนะคะ จะมี บรรยากาศเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ
ของมีค่าใด ไม่อาจแทนค่าเทียมเท่าสิ่งนี้ ความรัก สร้างเธอ มอบเธอให้ฉันคุ้มครองตลอดไป เจ้าคือดาวดวงน้อย ของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้ พ่อจะพาเจ้าเดินข้ามไป สู่ปลายทางที่ดี
นี่นะคะก็คือซุ้มโครงการอนุรักษ์พันไม้รองเท้านารีนะคะ อันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็เกิดขึ้นในจังหวัดกระบี่ของเราค่ะ
เห็นเธอนั้นมีความสุข ลำบากตายก็ทนไว้ เป็นสายสัมพันธ์ ที่ไม่มีวันสิ้นลงแม้วันตาย เจ้าคือดาวดวงน้อย ของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้ พ่อจะพาเจ้าเดินข้ามไป สู่ปลายทางที่ดี ไม่มีรักครั้งไหน รักมากแค่ไหนยิ่งใหญ่เกิน ที่ให้เธ เหนื่อยแค่ไหนไม่ท้อ ทนได้เสมอขอให้เธอ มีความสุข ให้เจ้าเดินต่อไป ไม่น้อยหน้าใครใคร ไม่มีรักครั้งไหน รักมากแค่ไหนยิ่งใหญ่เกิน ที่ให้เธอ เหนื่อยแค่ไหน ไม่ท้อ ทนได้เสมอขอให้เธอ มีความสุข ให้เจ้าเดินต่อไป ไม่น้อยหน้าใครใคร เจ้าคือดาวดวงน้อย
ตอนนี้นะคะอิ๋วก็อยู่ที่ซุ้มของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งที่นี่นะคะก็ได้นำผลิตภัณฑ์ของเหลือจากปาล์มน้ำมันนะคะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์จะมีขั้นตอนและกรรมวิธีอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปถามพูดคุยกับพี่ยุ้ยกันค่ะสวัสดีค่ะ พี่ยุ้ยคะมันมีกรรมวิธีอย่างไรบ้างคะที่จะทำเป็นของใช้เหล่านี้ค่ะ
ค่ะศูนย์วิทยาบริการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดกระบี่นะคะก็จะเน้นในเรื่องของเอ่อการนำของเหลือใช้จากอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมัน อย่างเช่นอันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของกะลาปาเอ่อเส้นใยปาล์มซึ่งเราจะได้จากโรงงานปาล์มน้ำมันเราก็จะเอานำมาผสมกับปุ๋ยคอกแล้วก็นำจะมาขึ้นรูปเป็นกระถางที่ย่อยสลายได้ เวลาที่เรานำเอาปลูกผักหรือว่าปลูกดอกไม้ในนี้แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะนำไปปลูกลงไปในดินเลยดินดินพวกนี้เนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงหก เดือนมันก็จะย่อยสลายไปเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นไฟเบอร์เนี่ยนะคะก็สามารถจะย่อยสลายไปเลยเอ่อเราก็จะลดในเรื่องของการใช้กระถางพลาสติกได้นะคะส่วนส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของของเสียที่ได้จากสวนสวนปาล์มเนื่องจากว่าเกษตรกรเนี่ยพอเราตัดพอเราตัดทางปาล์มออกเนี่ยทางปาล์มก็จะมีเศษเหลือเยอะเราก็จะเอาทางปาล์มพวกนี้เนี่ยมาเผา ก็จะได้ออกมาเป็นถ่าน แต่กระบวนการเผาถ่านเราก็จะได้ออกมาเป็นน้ำส้มควันไม้ก่อน ซึ่งน้ำส้มควันไม้เนี่ยพอเรานำไปผสมน้ำเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำไปไล่แมลงได้ ส่วนส่วนถ่านตัวนี้เนี่ยเราก็นำมาผสมกับแป้งมันขึ้นรูปเป็นรูปเป็นรูปหัวใจ สามารถที่จะนำมาห่อกับวัสดุพวกผ้านี้นะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะไปใส่ในพวกของตู้เสื้อผ้าหรือว่ารถยนต์ได้ แล้วก็มันจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการดูดกลิ่น ซึ่งเวลาเวลาในรถยนต์ก็จะเป็นดูดกลิ่น ดูดกลิ่นอับในรถยนต์หรือว่าดูดกลิ่นเหม็นในตู้เย็นก็ได้ค่ะ อันนี้ก็สามารถใช้ได้ค่ะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องย่อยปุ๋ยพืชสดนะคะ ก็คือเราจะนำเอาทางปาล์มหรือว่าใบปาล์มเนี่ยมาย่อยมาย่อยออกมาก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้เนี่ยสามารถที่จะนำไปเป็นอาหารแพะได้เลย หรือว่าจะนำมาเป็น หรือว่านำจะมาหมักก่อนทำเป็นปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยพืชสดได้ค่ะ ส่วนอันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเราจะมีการเลี้ยงแพะ พอเราได้อาหารของแพะแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นขี้แพะ แล้วเราก็จะนำมีเป็นเครื่องอัดเม็ด ก็สามารถเป็นปุ๋ยอินทรีย์มูลแพะ สามารถที่จะมาใส่ต้นปาล์มได้อีกค่ะ เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เหลือจากกระบวนการของเสียที่เหลือจากกระบวนการผลิตปาล์มน้ำมันเองหรือว่าอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันเองก็จะไม่มี ซึ่งกระบวนการนี้เราก็จะเรียกว่า zero waste ก็คือไม่มีขยะจากกระบวนการปาล์มน้ำมันค่ะ
วันนี้นะคะพี่ยุ้ยก็ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการนำเศษวัสดุเหลือใช้นะคะ จากปาล์มน้ำมันนะคะ มาเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์อย่างที่พี่ยุ้ยได้อธิบายเมื่อกี้นะคะ ทางทางรายการของเราวันนี้ก็ได้ต้องขอขอบคุณพี่ยุ้ยมากเลยทีเดียวค่ะขอบคุณค่ะที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมนำเศษวัสดุเหลือใช้ที่พี่ยุ้ยได้นำไปเป็นไปประยุกต์เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ไปใช้กันนะคะ นอกจากจะช่วยลดปริมาณขยะแล้วนะคะ ก็ยังจะนำไปใช้ได้หลาย ๆ อย่างเลยทีเดียวค่ะ
เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ
วันนี้นะคะในทางรายการของเราก็ได้พาทุกคนนะคะมาชมในเรื่องของนิทรรศการปาล์มน้ำน้ำมันค่ะ และวันนี้เด็กเทศโรงเรียนเทศบาลสองคลองศิลาดก็ยังจะได้มาชมนิทรรศการกันหลายที่เลยทีเดียวค่ะ และวันนี้นะคะ รายการเที่ยวไปกับชาติทูเคก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ด้วยความรัก ด้วยภักดี